เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ Honda Civic นะครับโฉมตาโต รถสวยสภาพดีเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ย่อมเยาอีกเช่นเคย เป็นเครื่อง วีเทค นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดา เครื่อง ดี สิบหก วาย แปด ครับ ตัวท็อป ปี เก้าแปด นะครับ คันนี้สีเทาโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับ สีสันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องปกตินะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ ขี่ทางไกลได้สบาย เกียร์ธรรมดาเข้าชิดครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ แม็กญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ห้องเครื่องสวยครับ ไม่มีโดนชน แผงประตูสวยงาม ภายในก็สวยครับ ภายนอกก็เงางาม แอร์เย็นนะครับ คันนี้วิทยุมีฟังนะครับ วิทยุมีฟัง แตรดัง กล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครับ แผงประตูสวยๆ เบาะสวยๆครับ เดี๋ยวพอรีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่อ่อนนุชนะครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงครับ ได้ไม่เสียเที่ยวครับ สะอาดสะอ้านเลยนะครับ ห้องโดยสารเบาะก็สภาพดีครับ ไม่ขาดไม่โทรมนะครับ นะครับ มีดิฟฟี่ให้ด้วยนะครับ มีเวสเกต ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผู้ขายได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เครื่อง วีเทค ครับ คันนี้ห้องเครื่องเดิมๆครับ ไม่มีโดนชนครับ นี่ครับ สวยๆคมๆครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ